หลังจากผ่านเทศกาลแห่งความสุขในช่วงส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันไปแล้ว อีกไม่กี่วันเราก็จะก้าวเข้าสู่เทศกาลสำคัญที่ยิ่งใหญ่ อย่างเทศกาลตรุษจีน ซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีจีนนั่นเอง วันนี้ PALANLA จึงขอพาทุกท่านไปเที่ยวชมวัดจีน และศาลเจ้าที่ได้รับความนิยมในการไหว้ขอพร เสริมดวงเฮง และผู้ที่เกิดปีชงก็สามารถมาไหว้แก้ปีชง เพื่อความสบายใจได้เช่นกันค่ะ โดยปีชงในปีขานนี้ ได้แก่ ปีวอก ปีขาล ปีกุน และปีมะเส็ง ซึ่งวัดจีนและศาลเจ้าที่เราจะพาทุกท่านไปเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตรับปีขานกันในวันนี้ จะมีที่ไหนบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ สถานที่แห่งแรกที่เราจะพาทุกท่านไปเสริมดวงเฮงกันในวันนี้คือ วัดมังกรกมลาวาส หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ วัดเล่งเน่ยยี่ ที่ตั้งอยู่ในย่านเจริญกรุงนั่นเอง วัดมังกรกมลาวาส เป็นวัดจีนที่จัดอยู่ในตำแหน่งหัวมังกร ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีน วัดแห่งนี้สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมจีนตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋ว ซึ่งวางผังวัดตามแบบวัดหลวง โดยมีวิหารท้าวจตุโลกบาลเป็นวิหารแรก ตรงกลางเป็นพระอุโบสถ และข้างหลังพระอุโบสถเป็นวิหารเทพเจ้า วัดเล่งเน่ยยี่ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีน และผู้มีจิตศรัทธาต่อองค์ทวยเทพ ผู้คนมักนิยมเดินทางมาไหว้ขอพรองค์พระประธานทั้งสาม และองค์ไฉซิงเอี๊ยะ รวมถึงไหว้องค์ไถ่สวยเอี๊ยะ เพื่อฝากดวงชะตา และทำพิธีแก้ปีชง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างเนืองแน่น ในช่วงตรุษจีนของทุกปี ซึ่งเดี๋ยวนี้การเดินทางด้วยรถสาธารณะมายังวัดเล่งเน่ยยี่ ก็มีความสะดวกมากขึ้น โดยสามารถนั่งรถไฟใต้ดินมาลงยังสถานีวัดมังกรได้เลยค่ะ จากวัดเล่งเน่ยยี่ เราจะพาทุกท่านไปยังวัดจีนแห่งต่อมา ซึ่งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร โดยเราจะเข้าไปยังย่านเมืองเก่าในเขตพระนคร ไม่ไกลจากแถวดิโอลด์สยาม เพื่อพาทุกท่านไปยังวัดทิพยวารีวิหาร หรือวัดกัมโลยี่ เพื่อไปไหว้ขอพรเทพมังกรเขียว ที่ชาวจีนนับถือกันมาอย่างช้านาน โดยเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก และจะประทานพรให้ผู้ที่มาขอพรสมความปรารถนา อีกทั้งยังช่วยคุ้มครองดวงชะตา เสริมพลังบารมี และเสริมโชคลาภอีกด้วย นอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดในการเสริมดวงที่วัดแห่งนี้คือการประพรมน้ำมนต์จากบ่อน้ำทิพย์ซึ่งถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณอายุ สองร้อย กว่าปีภายในวัด รวมถึงการไหว้พระพุทธรูปและองค์เทวรูปองค์ทวยเทพต่างๆ อย่างเช่น องค์พระประธานทั้งสาม เจ้าแม่กวนอิมพันกร เทพเจ้ากวนอู เจ้าแม่ทับทิม และองค์พระกสิติคันโพธิสัตว์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และถ้าใครต้องการแก้ปีชง ก็สามารถทำพิธีฝากดวงชะตาที่วัดแห่งนี้ได้เช่นกันค่ะ สถานที่เสริมดวงเฮงแห่งต่อมายังอยู่ในเขตพระนคร เราจะพาทุกท่านไปยังศาลเจ้าที่อยู่ไม่ไกลจากเสาชิงช้า นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเสือ หรือศาลเจ้าตั๋วเหล่าเอียะนั่นเอง ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุร้อยกว่าปี ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนมาอย่างยาวนาน ตัวศาลเจ้าสร้างด้วยสถาปัตยกรรมจีนอย่างงดงาม ด้านในเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปเสียนเทียนซั่งตี้ เจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อกวนอู และเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าพ่อเสือมีชื่อเสียงร่ำลือกันในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนนิยมมาไหว้ขอพรเพื่อเสริมอำนาจบารมี และขอบุตร โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนจะมีผู้คนมาไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงผู้ที่เกิดในปีชง ก็นิยมมาไหว้ขอพร และฝากดวงชะตาที่ศาลแห่งนี้กันอย่างเนืองแน่นทุกปี และหลังจากไหว้ขอพรเสร็จแล้ว หากใครชอบเสี่ยงเซียมซี เซียมซีที่นี่ก็ร่ำลือถึงความแม่นด้วยเช่นกันค่ะ สถานที่ไหว้ขอพรแห่งต่อมา เราจะออกจากเขตพระนคร และข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งธนบุรี เพื่อพาทุกท่านมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันที่ศาลเจ้าเกียนอันเกง หรือศาลเจ้าแม่กวนอิม ศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร และวัดซังตาครูส เป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุร้อยกว่าปี ที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมจีนอย่างงดงาม จนได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งหลังจากที่เราเข้าไปไหว้ขอพรจากเจ้าแม่กวนอิม และองค์ทวยเทพต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลกันแล้ว เรายังสามารถเดินชมความสวยงามของศาลเจ้าแห่งนี้ ที่มีเสน่ห์จากสถาปัตยกรรมโบราณ รวมถึงศิลปะจีนต่างๆ อย่างการแกะสลักไม้ และภาพจิตรกรรมฝาผนังอันประณีตงดงามได้อย่างเพลิดเพลินอีกด้วยค่ะ จากย่านฝั่งธน เราพาทุกท่านมาเสริมดวงเฮงต่อกันที่จังหวัดนนทบุรี โดยเราจะไปกันที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ หรือวัดเล่งเน่ยยี่สอง ที่ตั้งอยู่ในย่านบางบัวทอง วัดแห่งนี้สร้างด้วยสถาปัตยกรรมจีนที่คล้ายกับพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่งในประเทศจีนค่ะ โดยใช้พุทธศิลป์ในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง และมีการวางผังตามแบบวัดพุทธศาสนานิกายชาน ที่นี่จึงเป็นวัดที่มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก ทั้งอาคารวิหารและการประดับตกแต่งโดยรอบ ซึ่งน่าจะถูกใจนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมจีนเป็นอย่างมาก ภายในวิหารหลักเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้าสามพระองค์ เป็นพระประธาน และภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากไม้หอมต้นเดียว รวมถึงองค์ทวยเทพที่สำคัญต่างๆอีกหลายองค์ วัดแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมในช่วงตรุษจีนที่ชาวไทยเชื้อสายจีนและผู้มีจิตศรัทธามักจะเดินทางมาไหว้ขอพรองค์ทวยเทพและทำบุญแก้ปีชงกันในทุกปีค่ะ จากนนทบุรีเราจะพาทุกท่านเดินทางข้ามแม่น้ำบางปะกงมายังจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อไปขอพรกันต่อที่วัดจีนประชาสโมสรหรือวัดเล่งฮกยี่ซึ่งเป็นวัดจีนพุทธศาสนานิกายมหายานคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะและเป็นวัดที่ขยายมาจากวัดเล่งเน่ยยี่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมีความเชื่อกันว่าวัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในสามวัดที่ประกอบขึ้นเป็นมังกร โดยหัวมังกรคือวัดเล่งเน่ยยี่ในกรุงเทพมหานคร หางมังกรคือวัดเล่งฮั่วยี่ในจังหวัดจันทบุรีและท้องมังกรคือวัดเล่งฮกยี่แห่งนี้นี่เองค่ะ ภายในวัดมีวิหารและศาลเจ้าที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมจีนอย่างงดงาม ภายในเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปและเทวรูปของทวยเทพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระประธานทั้งสามองค์ องค์สิบแปดอรหันต์ที่นำมาจากเมืองจีน พระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ เทวรูปไฉสิงเอี๊ยะ และพระแม่กวนอิมรากไม้หนึ่งร้อยปี วัดจีนประชาสโมสรจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนและผู้ที่มีจิตศรัทธานิยมมาไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันในช่วงตรุษจีนของทุกปีค่ะ สถานที่ขอพรเสริมดวงเฮงแห่งต่อมาเราจะพาทุกท่านเดินทางต่อไปยังจังหวัดชลบุรีค่ะ เมืองชายทะเลที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ โดยเราจะไปกันแถวอ่างศิลาเพื่อไปไหว้ขอพรกันที่ศาลเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าชื่อดังในจังหวัดชลบุรี ภายในมีวิหาร ศาลา และรูปปั้นที่มีความอลังการและงดงามจากสถาปัตยกรรมจีนที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรประณีต ซึ่งความยิ่งใหญ่เหล่านี้เกิดขึ้นจากความศรัทธาในองค์หนาจาซาไท้จื้อของประชาชนหลายฝ่าย จนเกิดเป็นศาลเจ้าที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อเสียงร่ำลือกันในเรื่องการให้โชคทางด้านการค้า และความสำเร็จในเรื่องการงาน และยังเป็นศาลเจ้าที่มีองค์ไถ่สวยเอี๊ยะครบ หกสิบ องค์ เพื่อให้ผู้มาเยือนได้ขอพรได้ตรงตามปีเกิดอีกด้วยค่ะ ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมในช่วงตรุษจีน ที่ผู้คนมักจะมาไหว้ขอพร และฝากดวงชะตาแก้ปีชงกันค่ะ สถานที่เสริมดวงเฮงแห่งต่อมา เรายังอยู่กันในภาคตะวันออก โดยเราจะพาทุกท่านเดินทางต่อไปยังจังหวัดจันทบุรี เพื่อไปยังวัดจีนที่ได้ชื่อว่า เป็นตำแหน่งหางมังกรนั่นเองค่ะ นั่นคือ วัดมังกรบุปผาราม หรือวัดเล่งฮั่วยี่นั่นเอง ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่ในจังหวัดกรุงเทพค่ะ ที่สร้างขึ้นอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จากสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างพุทธศิลป์ไทยและจีน อันทรงคุณค่าออกมาเป็นวิหาร พระอุโบสถ และศาลาที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก ในช่วงตรุษจีน ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผู้คนนิยมมาไหว้องค์ทวยเทพ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด เพื่อขอพรและฝากดวงชะตาแก้ปีชง อีกทั้งยังสามารถเดินชมความสวยงามภายในบริเวณวัดได้อย่างเพลิดเพลินอีกด้วยค่ะ จากจันทบุรีเราจะพาทุกท่านกลับมายังภาคกลาง เพื่อไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่าของประเทศไทย โดยเราจะไปกันที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี เมื่อมาถึงที่นี่เราก็ต้องเข้าไปในพระอุโบสถ เพื่อกราบสักการะพระพุทธรูปไตรรัตนายก หรือหลวงพ่อโต หรือที่ชาวจีนจะเรียกว่าองค์ซัมปอกง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอยุธยา ที่ชาวไทยและชาวจีนให้ความเคารพบูชากันมาอย่างยาวนาน และเนื่องจากในละแวกนี้มีชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่ จึงมีศาลเจ้าตั้งอยู่ภายในวัด โดยศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อว่าศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ภายในศาลเจ้าเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปเจ้าแม่สร้อยดอกหมากที่ร่ำลือกันในเรื่องการขอพรด้านความรัก นอกจากนี้ภายในศาลเจ้ายังเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพอีกหลายองค์ เช่น องค์เจ้าแม่กวนอิม องค์ไฉซิงเอี๊ยะ และเทพกวนอู ที่ชาวไทยเชื้อสายจีน และผู้ที่นับถือองค์เทพจีน นิยมมาไหว้ขอพรกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปี โดยเชื่อกันว่าจะบันดาลให้เกิดความสำเร็จสมดั่งใจหมาย จากพระนครศรีอยุธยา เราจะพาทุกท่านเดินทางต่อไปยังจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อไปขอพรกันที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากง ปึงเถ่าม่า หรือศาลเจ้าพ่อเสือที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชร ศาลเจ้าแห่งนี้มีความสวยงามจากสถาปัตยกรรมจีน และมีการตกแต่งด้วยศิลปะจีนอย่างงดงาม ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และเทวรูป องค์ทวยเทพต่างๆ เช่น องค์ปึงเถ่ากง ปึงเถ่าม่า เจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อเจ้าแม่กำแพงเพชร และเจ้าแม่ทับทิม โดยเชื่อกันว่าองค์ทวยเทพจะช่วยประทานพรให้ค้าขายรุ่งเรือง หากปรารถนาสิ่งใดจะสมหวังดังใจหมาย โดยจะมีผู้คนมาสักการะขอพรกันอย่างหนาแน่นในช่วงเทศกาลตรุษจีน และในช่วงงานประจำปีในเดือนพฤศจิกายน ที่จะมีการจัดแห่เจ้า และแสดงงิ้ว ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดสืบต่อกันมาอย่างยาวนานของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สถานที่ไหว้เสริมดวงเฮงแห่งต่อมา เราจะไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อไปยังจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยอารยธรรมเก่าแก่หลายแห่ง โดยเราจะไปกันที่ศาลเจ้าปู่ย่า ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรเชื้อสายจีน ให้ความเคารพนับถือกันมาอย่างช้านาน ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมจีนอย่างงดงาม ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และเทวรูปองค์ทวยเทพหลายองค์ และยังเป็นที่เก็บรักษามังกรทองยาว เก้าสิบเก้า เมตร ซึ่งใช้แสดงในงานทุ่งศรีเมือง ในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีอีกด้วยค่ะ ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางในช่วงตรุษจีน ที่ชาวไทยเชื้อสายจีน และผู้มีจิตศรัทธา มักจะมาไหว้ขอพร และทำพิธีแก้ปีชงกันในทุกๆปีค่ะ นอกจากนี้หากใครพอมีเวลาก็สามารถเดินเที่ยวชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน และสวนคุณธรรมพันปี ยี่สิบสี่ กตัญญู ที่เต็มไปด้วยไม้มงคลในบริเวณใกล้เคียงกับศาลเจ้าปู่ย่าได้อีกด้วยค่ะ สถานที่ขอพรเสริมดวงเฮงแห่งสุดท้ายในวันนี้ เราจะพาทุกท่านลงใต้ไปยังเมืองไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยเราจะไปกันที่ศาลเจ้าปุดจ้อ ศาลเจ้าปุดจ้อ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุร้อยกว่าปี สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมจีนอย่างงดงาม และตกแต่งด้วยศิลปะจีนอย่างประณีตบรรจง จนเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ประจำเมืองภูเก็ต ภายในเป็นที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม หรือองค์กวนอิมปุดจ้อ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพองค์สำคัญในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน และยังมีเทวรูปองค์ทวยเทพที่สำคัญอีกหลายองค์ โดยในช่วงตรุษจีน ชาวไทยเชื้อสายจีน และผู้มีจิตศรัทธา นิยมมาไหว้ขอพร และทำพิธีแก้ปีชงกันเป็นจำนวนมากในทุกๆปี นอกจากนี้ ศาลเจ้าแห่งนี้ยังมีการรักษาโรคด้วยเซียมซียา ซึ่งถือเป็นตำนานการรักษาจากเทพเจ้าที่มียาวนานกว่าร้อยปี โดยผู้ที่สนใจสามารถเสี่ยงเซียมซีเพื่อขอยารักษาโรคได้ ซึ่งเป็นการใช้ศาสตร์การแพทย์จีนแผนโบราณ ผนวกกับสมุนไพรจีน ให้เข้ากับลักษณะอาการของแต่ละคนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือวัดจีนและศาลเจ้ายอดนิยมในการเสริมดวงเฮงรับตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ค่ะ ทริปหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ตรุษจีนปีนี้ก็ขออวยพรทุกท่าน เป็นภาษาจีนว่า ซินเจียยู่อี่ ซีนี่ฟ้าไฉ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ